สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียน หนูน้อยพอเพียงกันนะคะ หนูน้อยพอเพียงมีอะไรบ้างหนึ่งเรามารู้จักความหมายของความพอเพียงสองเรามารู้จักพืชผักสวนครัวสามเรามารู้จักการแยกขยะสี่เรามารู้การอบออมห้าเรามารู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในประจำวันค่ะ ลำดับต่อไปเราจะไปในพืชผักสวนครัวเราเชิญค่ะ สมุนไพรยอดฮิตเราก็คือฟ้าทลายโจร อันนี้ฟ้าทลายโจรเป็นสรรพคุณที่เราใช้กันอยู่ในทั่วประเทศไทยเราค่ะ เป็นพืชผัก ที่ยอดฮิตก็คือฟ้าทลายโจร สามารถรักษา โรคติดเชื้อโควิดโคโรนา 19 ค่ะ รู้จักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักพืชผักสวนครัวศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ก็คือโหระพา โหระพา เราทำอาหารได้หลากหลายนะคะ อันที่เรารู้จักก็คือเอามาผัด หอยลาย เอามาเป็นผักข้างเคียง รับประทานกับพวกลาบน้ำตกต่างๆนะคะ โหระพาสรรพคุณใช้ขับลมนะคะ ใช้ขับลม ใช้แก้หวัด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ คือผักสวนครัวของเราอันนี้อยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ ต่อไป เราจะมารู้จัก ใบมังลักเราใบมังลักของเรานะคะ ใบมังลักสรรพคุณก็คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกันกับโหระพา แต่จะมีใบหนา บางกว่าโหระพานะคะ อันนี้เราก็เอามาใช้ แกงเลียง แกงอ่อมนะคะ แกงเลียงแกงอ่อม เอามาทำกับข้าวได้หลากหลาย แล้วก็ที่เห็นก็คือ เอามาทานกับ ขนมจีนน้ำยากันนะคะ สามารถเป็นผักข้างเคียงได้ เยอะแยะเลยที่เราเอาไปทานกันนะคะ ของเราก็จะมี หลากหลาย ต่อมาเราจะมารู้จักตะไคร้ของเรานะคะ ตะไคร้เนี่ย เรามาทำกับข้าวหลากหลายเช่นกันนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ก็คือเอามาทำต้มยำกุ้ง ปลาหมึก ต้มยำไก่ต่างๆ เอามาทำผัก ข้างเคียงแล้วตะไคร้เรานะคะ สามารถ เอามาทำ ยา หรือว่าเป็นป้องกันสมุนไพรโควิดได้เช่นกันนะคะ ป้องกันเรามาทานให้ ร่างกายเราแข็งแรงนะคะตะไคร้เรามันมียาหอมระเหยนะคะ ไปทำยาหอมระเหยใช้ ขับไล่ยุงได้นะคะตะไคร้แต่ว่าเด็กๆต้องพึงระวังอันตรายที่เกิดจากตะไคร้นะคะ เพราะว่าตะไคร้อะ มันจะคมมันสามารถบาดมือบาดอะไรถ้าเด็กๆมาสัมผัสเดี๋ยวไม่มีอะไรสวมอย่างเช่นถุงมือหรือว่ามาลูบหรือว่าจับเล่นมันให้บาดมือเป็นอันตรายได้นะคะตะไคร้เรา ต่อมา เราจะมารู้ จาก กระเพราของเรานะคะ กระเพราของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะกระเพราก็คือ นำมาผัดกระเพรากุ้งปลาหมึก หมู เราก็ทำกับข้าวได้เยอะแยะนะคะบางคนก็นำไปใส่ต้มยำนะคะกะเพราก็สรรพคุณคล้ายๆโหระพาคล้ายๆ ใบมังลักนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่เรามี ปลูกไว้ตามบ้านนะคะ ต่อมาเราจะมารู้ นางเอกของเรานะคะนางเอกของเราก็คือ คุณนัทตรงนู้นสวยไหมคะตรงนู้นไปตรงนู้นไหมหรือจะเอาตรงนี้
ตรงนู้นก็ได้ค่ะ
ตรงนี้จะชัดเจนไหมเอา มาตรงนี้คุณนัท อันนี้เราก็จะมารู้จัก พริกนะคะ พริกของเรานะคะพริกเห็นไหม มีสีแดงๆพริกเราทานสรรพคุณก็คือเราสามารถ เอาไป ไล่ไข้หวัดได้ด้วยนะคะไม่ใช่เอาไปแล้วไปไล่ไข้หวัดหายนะคะแต่ว่าเราทานเข้าไปแก้ไข้หวัดแล้วก็แก้ไอ ได้นะคะพริกเป็นของร้อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทานพริกทำให้ชะลอความแก่ด้วยนะคะพริกแต่ว่าอย่าทานเยอะนะคะถ้าทานเยอะ สามารถมันทำให้เรา ไม่ใช่สามารถสิคะทำให้เกิดอันตรายได้ก็คือมีความเผ็ดร้อนแล้วก็ทำให้ ปวดแสบปวดร้อนเราต้องรับประทานอย่างให้พอเพียงนะคะ ที่เรายอดฮิตของเราที่เด็กๆรู้จักอาหารยอดฮิตของเราก็คือเอาไปตำส้มตำเอาไปทำกับข้าวได้หลากหลายนะคะเอาต่อไป เราจะมารู้จักถั่วฝักยาวคุณนัทถั่วฝักยาวทางนี้ค่ะ เชิญมาทางนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลักบางเสาธงเรานะคะ มีถั่วฝักยาวนู่น เยอะแยะเลยนะคะปลูกไว้เต็มเลยนะคะ ถั่วฝักยาว อันนี้เราไปทำกับข้าวได้หลากหลายนะคะถั่วฝักยาวเอาไปหลากหลายเป็นผักนะคะผักสีเขียว เพื่อเด็กเอาไปทานแล้วจะได้บำรุงร่างกายให้แข็งแรง ทำให้เรารับประทานอาหารได้เยอะแยะ อร่อยด้วยนะคะในสวนเราก็จะมีเยอะแยะคุณลุงปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักบวบ คนนั้นมารู้จักบวบกันดีกว่ามา เดี๋ยวเราพูดกัน นะซูมนะคุณนะก็ถ่ายซูมเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยคุณนะ เป็นมะเขือนะคะมะเขือของเราเยอะแยะเลยมะเขือนะคะ มะเขือเยอะแยะเลย มะเขือที่เราปลูกไว้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ มีมะเขือ ค่ะ ต่อมานี้ก็จะเป็นผักสลัดน้ำนะคะทำเป็นผัก ทานเป็นผักข้างเคียงของเราเช่นกันนะคะไปทานกับน้ำพริกหรือว่ากินเป็นสลัดอันนี้ก็จะกรอบนะคะ จะกรอบมากนะคะผักอันนี้ รสชาติก็ออกมันๆนะคะมันๆนะคะ ต่อมา เรามารู้จักบวบ มารู้จักบวบเลยค่ะเป็นนางเอกของเรานะคะบวบของเรานะคะ เป็นนางเอกของเราเลยค่ะบวบ เราก็มาเอาทำกับข้าวได้หลากหลายนะคะบวบ มาทำกับข้าวได้หลากหลาย นะคะบวบเป็นผักเย็นเขาเรียกผักชนิดเย็นนะคะทานไปก็ทำให้เราร่างกายเราได้รับความเย็นนะคะ อันนี้เรามาทำได้หลากหลายนะคะ บวบจะเป็นพืชที่ โตไวมากนะคะ เราเห็นเล็กๆอย่างนี้พอมาพรุ่งนี้เขาก็จะเพิ่มขนาดบวบเป็นพืชผักที่โตไวนะคะ อันนี้ค่ะบางเสาธงเราก็จะมีเยอะ คุณครูก็ปลูกไว้เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้นะคะเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะ ให้เราใช้ปลูกเพื่อรับประทานเองนะคะปลูกรับประทานเอง ถ้าเยอะเราก็ไปแบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าเยอะอีกยังเรายังทานไม่หมดแบ่งให้เพื่อนบ้านเสร็จแล้ว เราก็ยังมีอีกเราก็เอาไปไว้ขายนะคะขายเพื่อเพิ่มรายได้ ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางเสาธงเรานะคะเพื่อนำไปขายแล้วก็ได้เงินมา เพื่อไปซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อดินซื้อปุ๋ย มาเพื่อมาปลูกเพาะพันธุ์ใหม่เพื่อให้เราได้ทานได้หลากหลายอีกเช่นกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ จะสอน การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเรียนรู้เรื่องการแยกขยะนะคะเรียนรู้การแยกขยะนะคะ เชิญไปชมที่การแยกขยะของเราได้เลยนะคะเด็กๆรายการนี้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยเรื่องการคัดแยกขยะนะคะ การคัดแยกขยะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ ขยะทั่วไปก็เช่นถุงพลาสติกนะคะ ประเภทที่ 2 ขยะเปียก ก็คือพวกเศษอาหารที่เรารับประทานแล้วที่เหลือนะคะ ก็คือขยะเปียก ประเภทที่ 3 คือขยะรีไซเคิลนะคะ เช่นขวดพลาสติกต่างๆนะคะ และประเภทที่ 4 คือขยะอันตรายนะคะ เช่นกระป๋องสี ขวดสเปรย์ ขวดฉีดยากันยุงกระป๋องน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นต้นค่ะ
นะคะ ขวดต่างๆ และพวกเศษกระดาษกลับนำมาใช้ใหม่และนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ ส่วนขยะเปียก เราก็จะนำมาเป็น ทำเป็นปุ๋ยหมัก เป็น ขยะอินทรีย์เพื่อนำไปรด ต้นไม้ภายในศูนย์เด็กเล็กของเรานะคะ นี่คือหน้าตาของขยะอินทรีย์นะคะ จะมีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ